ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ และไม่ทำร้ายชีวิตผู้อื่น ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ และไม่คดโกง ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกาม ในบุตรภรรยาหรือสามีผู้อื่น ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ ข้อ 5 ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและสิ่งเสพติดทุกชนิด
ทุกคนเมื่อเช้าก่อนเข้าแถวเราได้ท่องศีลห้ากันอีกแล้วเนอะ เราว่ามันเริ่มกลายเป็นสิ่งดีๆไปแล้วล่ะ
ใช่เลย เรากลัวผิดศีลข้อ 4มากเลยแหละ จะพูดจะทำอะไรก็ต้องคิดให้มากขึ้น ไม่กล้าโกหกแล้ว
เราน่ะ เมื่อก่อนชอบแอบหยิบของเพื่อนแบบลืมขอ แต่ตอนนี้จะไม่ทำอีกแล้ว กลัวผิดศีลข้อ 2
เราก็เหมือนกันศีลข้อ 1ทำให้เรารู้สึกเมตตา ตอนนี้เจอแมลงในห้องก็ไม่ตีแล้ว แค่ช่วยไล่ออกไป
บ้านเราท่องศีลห้าทุกวันก่อนนอน พ่อกับแม่เราบอกว่าถ้าใจดี คิดดี พูดดี ชีวิตจะมีความสุขนะ
ข้อ 5ก็สำคัญนะ แม้เราจะยังไม่โตถึงขั้นมีเรื่องเล่านะ แต่ก็รู้ว่าไม่ควรดื่มอะไรที่ทำให้เสียสติ มันคือการควบคุมตัวเอง บางวันเรายังเผลอพูดอะไรคนอื่นอยู่นิดหน่อยเลย แต่พยายามอยู่ เพราะรู้ว่าศีลข้อ 4คือการพูดให้เกิดประโยชน์
เมื่อวานเราขอโทษเรื่องที่แกล้งเขา เพราะเรารู้ว่ามันผิดศีลข้อ 3 ถึงไม่ร้ายแรง แต่ก็ทำให้เขาไม่สบายใจ
เราเคยคิดว่าแค่ท่องศีลพอ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าใช้ศีลในชีวิตจริงยากกว่าตั้งเยอะ แต่ก็ค่อยๆฝึกไปเนาะ
ใช่ เราไม่ได้เป็นคนดีทันทีหรอกนะ แต่เราเริ่มจะพยายามทุกวันนั่นแหละ เด็กวิถีพุทธจริงๆ
โอ๊ย หิว กินเลยได้ไหมอะ
เดี๋ยวก่อนสิพีท เราต้องพิจารณาอาหารก่อนนะ
พิจารณาอาหารคืออะไรหรือ อาหารนี้ได้มาโดยยาก ข้าพเจ้าจะไม่กินด้วยความโลภ จะกินอย่างมีสติ วันนี้ฉันห่อน้ำมาจากบ้านประหยัดไปตั้ง10 บาทแน่
เราเอาปากกาหัวแตกมาซ่อมใช้ต่อประหยัดเหมือนกัน
อ้าว ฉันเพิ่งซื้อดินสออันใหม่มาเลย ยังใช้อันเก่าได้อยู่แท้ๆ ถ้าเรารู้จักใช้ของอย่างถนอม ก็ไม่ต้องเปลืองเงินบ่อยๆ แล้วเงินก็เอาเก็บไว้ได้นะ การประหยัดคือพื้นฐานของคนมีวินัย
ฉันเริ่มเขียนไดอารี่แล้วนะฝึกให้ตัวเองรู้จักอดทนกับเรื่องยากๆด้วยล่ะ
แล้วถ้าเจอเรื่องยากๆทำไงอ่ะ เราก็ต้องใส่สู้สิ่งยากใช่ไหม
ใช่เลย พวกเราเด็กวิถีพุทธจริงๆ